เล่าให้ฟังหลังขับสัปดาห์นี้ผมจะมาคุยกับท่านผู้ชมถึงเรื่องราวของรถยนต์ Toyota Corolla Cross คันนี้ครับ ลองมาดูว่ามันมีอะไรที่ชอบหรือไม่ชอบกันอย่างไร ติดตามชมครับ รถที่ผมขับอยู่นี่คือรถยนต์ Toyota Corolla Cross HEV Premium นะครับ เป็นรถยนต์ Toyota ขนาดกลาง แล้วก็มีรูปทรงยกสูงหน่อย แบบที่เรียกกันว่าเป็นรูปทรงแบบ SUV หรือว่า Sport Utility Vehicle นะครับ ซึ่งเป็นรูปทรงที่กำลังได้รับความนิยม คือพอรถสูงหน่อยมันก็ผ่านสถานการณ์ ผิวถนนได้หลากหลายมากขึ้นนะครับ คันนี้เนี่ย สีที่ใช้ตกแต่งภายในเป็นสีดำ นะครับ วัสดุก็เป็นวัสดุพลาสติกสังเคราะห์อัดขึ้นรูปนะครับทำความสะอาดง่าย ดูแลรักษาง่าย เบาะนั่งปรับด้วยไฟฟ้า พวงมาลัยปรับได้ แผงหน้าปัดมาตรวัดเป็นดิจิตอลอ่านง่ายสบายตานะครับ ตามรูปแบบของรถรุ่นใหม่ แล้วพอเป็น HEV ก็หมายถึงเป็นรถแบบไฮบริดนะฮะ HEV คือ Hybrid Electric Vehicle นะ นั้นก็มีมาตรวัดปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งถังน้ำมันเชื้อเพลิงก็จุได้ 36 ลิตร รถแบบนี้ไม่ต้องใช้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงที่จุมากหรอก เพราะว่ามันจะทำให้เปลืองเนื้อที่เพิ่มน้ำหนักเปล่าๆ ส่วนใหญ่ก็ 30 ลิตร 35 ลิตร ไม่เกิน 40 ลิตร ส่วนใหญ่ เพราะก็ถือว่าขับไปชาร์จไฟไปได้นะมันมีอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงที่ต่ำมากนะฮะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ไม่มีความจำเป็นต้อง แบกถังน้ำมันขนาดใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองไทยของเราเนี่ย ปั๊มน้ำมันเนี่ยตั้งกันเรียกว่าถี่ยิบถนนเส้นหนึ่งเนี่ยมีปั๊มน้ำมันครบทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้ หาเติมง่าย เพราะฉะนั้นก็สะดวกสบายต่อการเดินทาง ตรงกลางนี่ก็เป็นจอขนาด 10.1 นิ้ว เป็นเรื่องของความบันเทิงเรื่องแผนที่นำทางอะไรต่างๆนานา ส่วนช่องแอร์ที่เรียกกันหรือว่าช่องปล่อยลมเย็น 4 ช่องด้านหน้าสบายๆต่ำลงมาก็เป็นเรื่องของสวิตช์ปรับควบคุมระบบแอร์แยก 2 ส่วนซ้ายขวา เลือกปรับเอานะครับเป็นเรื่องของระบบด้านล่างเป็นช่องวางของถัดมาเป็นคันเกียร์อัตโนมัติ เบาะนั่งสีดำหนานั่งสบายครับนะครับนั่งสบายพิงเต็มหลังนั่งเต็มก้นดีแล้วก็ นั่งได้กระชับลำตัวดีเพราะว่ามีปีกรับด้านข้าง เบาะหลังก็นั่งสบายสามารถปรับพับพนักได้จัดวางตามการใช้งานได้ ตามวัตถุประสงค์ของคนขับนะครับพวงมาลัย 3 ก้าน Multifunction Steering Wheel ควบคุมเชื่อมต่อต่างๆเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย เชื่อมต่อ Bluetooth Apple CarPlay Android Auto ตามสไตล์รถรุ่นใหม่ได้หมดนะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินแถวเรียง รหัส 2ZRFXE หรือว่า 2ZRFXE นะครับเป็นเบนซิน 4 สูบเรียงเพลาราวลิ้นคู่เหนือฝาสูบ แล้วก็มี 4 วาล์วต่อสูบ ก็คือเป็นเครื่อง Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์วถ้าพูดกันแบบนี้นะครับ เป็นเครื่องในขนาด 1.8 VVTi แล้วก็เป็นเครื่องแบบ Atkinson Cycle นะครับเรียงการจุดระเบิดแบบ Atkinson ความกว้างกระบอกสูบก็ 80.5 มิลลิเมตรระยะชัก 88.3 มิลลิเมตรรวมๆแล้วความจุจริงๆ 1,798 ซีซี แรงอัดในกระบอกสูบ 13.0 ต่อ 1 เครื่องยนต์บล็อกนี้ให้กำลัง 98 แรงม้าเมื่อทำงาน 5,200 รอบต่อนาที แล้วก็มีแรงบิด 142 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,600 รอบต่อนาที ส่วนระบบไฟฟ้าที่เข้ามาช่วยในการทำงานแบบไฮบริดนั้น ก็เป็นแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ขนาดแรงเคลื่อน 600 โวลต์ มีกำลัง 72 แรงม้า แล้วก็แรงบิด 163 นิวตันเมตร แบตเตอรี่เป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ขนาด 201.6 โวลต์ เป็นแบตเตอรี่ 28 โมดูล 6.5 แอมป์ชั่วโมงนะครับ ก็รวมๆแล้วก็มีกำลังเครื่องยนต์รวมทั้งเครื่องยนต์ทั้งแบบแอตกินสันแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย 122 แรงม้า ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์ขับเคลื่อนแบบ eCVT เครื่องยนต์ก็รองรับน้ำมันถึง E20 นะครับ ความกว้างของ ตัวรถความยาวความสูงคือพูดง่ายๆสัดส่วนหรือว่ามิติของตัวรถนั้น ยาวทั้งคัน 4,460 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,825 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,620 มิลลิเมตร แล้วก็ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง 2,640 มิลลิเมตร ยางเป็นขนาด 225 ซีรีส์ 50 ขอบ 18 นิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ มิติสัดส่วนข้อมูลทางเทคนิคนะ ก็ อย่างที่บอกครับพอเป็นไฮบริดนี่ก็ขับง่ายสบายดีครับนะครับผมขับออกมา แอร์เย็นฉ่ำนะฮะมีเสียงเครื่องยนต์เข้ามากวนบ้างเล็กน้อย นะครับ เสียงฮัมจากยางที่ สัมผัสกับพื้นถนน มีบ้างเล็กน้อยนะครับไม่มากนักนะแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ถ้าเปิดวิทยุเปิดเครื่องเสียงฟังเพลงมันก็กลบเสียงได้หมดนะ ระบบต่างๆรถคันนี้มีหมดครับระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนนะครับระบบคอยดึงกลับมานะฮะเขาก็มีมาครบ ระบบควบคุมความเร็วเดินทางคงที่ทาง Toyota เขาเรียกเป็น Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed นะฮะก็พูดง่ายเป็น Adaptive Cruise Control ในรูปแบบหนึ่ง ช่วยให้ ขับได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ยังมีระบบอื่นๆคอยช่วยเหลืออีก พวงมาลัยมีน้ำหนักดีถูกใจผมมากนะครับต้องบอกว่าถูกใจผมมาก นะเพราะใครที่ตามผมมาจะรู้ว่าผมเป็นคนชอบขับรถแบบพวงมาลัย มันตึงมือหน่อยมันให้ฟีลลิ่งให้ความรู้สึกว่ายังอยู่กับเราอัตราเร่งดีครับเนี่ยผมกดคันเร่งลงไปนี่พุ่งพรวดออกไปเลยทีเดียวนะครับ อัตราเร่งดีการทรงตัวดีครับ ขนาดเป็นรถที่ตัวถังยกสูงขึ้นมาหน่อยนะฮะ เป็นรถแบบที่ผมบอกในตอนแรกว่าทำรูปทรงแบบ SUV คือเป็นรถที่ยกสูงขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ย แต่ว่าไม่มีอาการโคลงนะผมหักเลี้ยวเนี่ยหักเลี้ยวในมุมแคบๆโยกไปโยกมา ไม่โคลงจนกระทั่งเหวอหวั่นไหวนะครับ ไปนิ่มๆสบายๆบวกกับน้ำหนักพวงมาลัยที่ มีน้ำหนักหน่วงหน่อยเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าเอาอยู่ควบคุมรถได้ว่างั้นเถอะนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบเบรกก็ยังอยู่ในระดับที่สั่งได้ไว้ใจได้นะ เป็น พิมพ์นิยมตัวหนึ่ง บนท้องถนนของประเทศไทยบ้านเราตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเรือธงของโชว์รูมโตโยต้าในทุกวันนี้ก็ว่าได้นะครับ ก็ลองดูครับลองขับดูลองนั่งลองสัมผัสมีให้เลือก หลายรุ่นย่อย มีให้เลือกตามออปชั่นที่เรียกกันว่างั้นเถอะนะครับ ลองดูเลือกดูแล้วก็ดูจากราคาชอบตัวไหนตัดสินใจเลือกตัวนั้น เอาตามที่เราชอบอย่าไปฟังใครไม่ต้องมาฟังผมครับ คันนี้เนี่ยเป็น Toyota Corolla Cross HEV Premium ซึ่งสนนราคาค่าตัวมันก็ 194,000 บาท ส่วนถ้าเป็นตัวท็อปคือ GR Sport นั้นเนี่ยก็เพิ่มอีกประมาณ 160,000 บาทเป็น 1,254,000 บาท แล้วก็ถ้าเป็นตัวที่เบนซินล้วนไม่ใช่ไฮบริดคือเป็นตัว Sport Plus สนนราคาก็ 999,000 บาทนะครับก็เลือกกันเอา ตัวนี้เนี่ยเป็นระบบไฮบริด ตัวรถเขามีรับประกัน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรแต่ถ้าระบบไฮบริด รับประกัน 5 ปีเหมือนกันแต่ไม่จำกัดระยะทาง แล้วก็ถ้าเป็นแบตเตอรี่ไฮบริด รับประกัน 10 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับคือแบ่งการรับประกันหรือว่า warranty ออกมาเป็น 3 แบบด้วยกันนะสิ่งที่ปรับเปลี่ยนมาสำหรับคันนี้คือกันชนหน้ากับกระจังหน้านะครับ เป็นการปรับใหม่รูปแบบใหม่นะครับจะเห็นได้ว่าแปลกไปกว่า Cross รุ่นเดิมนะครับ ไฟหน้าเป็น LED แบบ Crystal Bright Headlamp นะครับเป็นไฟแบบคริสตัลดูแวววาวแล้วก็มีระบบปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติด้วยส่วนเรื่องที่เพิ่มมาจากรุ่นเดิมก็คือ ด้านหน้าเนี่ยเพิ่มเซ็นเซอร์ขึ้นมาอีก2ตัวด้านหลังเพิ่มเซ็นเซอร์มาอีก4ตัวนะครับเท่าที่ผมขับมาเนี่ยต้องบอกว่าถูกใจในเรื่องของ การทรงตัวอย่างแรกเลยถูกใจการทรงตัวอย่างที่2ถูกใจในน้ำหนักพวงมาลัย นะครับอย่างที่3ถูกใจในอัตราเร่ง ถูกใจนะครับแล้วก็ห้องโดยสารรถรูปทรงนี้แน่นอนครับพื้นที่ใช้สอยพื้นที่เก็บของมากมายรถแบบนี้กำลังเป็นที่นิยมกันมากขึ้นไม่ว่าจะใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไหนแต่รูปทรงแบบนี้ได้รับความนิยมไม่ใช่เฉพาะบ้านเราในโลกนี้ ปัจจุบันนี้คู่แข่งมีเยอะ นะครับมีทั้งไฟฟ้ามีทั้งไฮบริดมีทั้งเบนซิน จะตัดสินใจเลือกซื้อรถคิดยาวๆคิดนานๆรถยนต์ซื้อไปแล้วไม่ได้จบเลยยังมีงานบริการที่ต้องกลับมาดูแลกันอีก นะครับยังมีเรื่องการซ่อมแซมเพราะมันเป็นทรัพย์เคลื่อนที่ ถ้ามีอุบัติเหตุขึ้นมายังต้องมีการซ่อมแซมหรือว่าซ่อมแซมตามระยะทางคิดสระตะให้ดีจนกระทั่งถึงว่าเวลาขายเราจะเหลือเงินก้อนเท่าไหร่บวกลบคูณหารแล้วก็ดูรูปแบบการใช้งานของเราเราเดินทางใกล้ๆอะไรยังไงผ่านสถานการณ์ถนนอย่างไร แล้วค่อยตัดสินใจอย่ารีบร้อนนะครับ